สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง คนบ้าเห็ด ผสมปูนนะคะครึ่งกระสอบหมดนี้ก็ กลับบ้าน
คนแม่มันสิใส่มันสิพ่อ คนก็ขุด ขุดได้หอดทราย เออ
เช้านี้ฝนตก เฮ็ดงานลำบากพี่น้องเอ้ยยามฝนตกนี่เฉอะแฉะ บ่ค่อยมักปานใด
ขวดทรายไปนำ เออมันก็ขวดปูนขึ้นไปวัน
ถ้าใส่หน่อยก็ใส่อีกก็ได้ยายเบิ่งเอา
ขวดไปแม่
อย่าใส่หลายแล้วได้มันบ่มีปูน เติมแล้วนะ
ขวดขึ้นตรงนี้วัน
สวัสดีทุกท่าน วันนี้ก็ผสมปูนเตรียมตั้งห้อง
เพราะว่ามันบ่ มีปูนเสริมแล้วบ่ต้อง ใส่หลายทรายน่ะ
ทรายพอแล้ว นี่ก็
ขวดมันหมดวัน
สิเกินแล้วนี่ นี่นะอนาคตสาวเซเว่นนะ รอทดลองงานก่อน
มาทั้งที่วันขวดขวดมาทั้งที่ พอแล้ววันนี้ขวดมาทั้งที่ ขวดปูนมาทั้งที่ เออ ขวดแห้ง
เนาะสอนงานหลาน วันนี้ก็จะมาแบ่งห้องนะท่าน
โอ้ยบ่ได้ไปโรงเรียน
มาแบ่งห้องนะท่านวันนี้
ขวดแห้งๆ ไก่นกจ้ะ
เนาะ
ขวดแห้งๆเลยนี่ ขวดแห้งๆเออเอาไส้มานำ เออ
ฝนตกแดดออกก็ลุยเหมือนเดิมนะท่านบ่เกี่ยวพี่น้องเอ้ย เป็นได้คือเก่า
ไปก่อนนะ ขวดทั้งที เออ
ยุบแล้วเด้อนี่เอาทรายมาใส่เด้อ แบบดอกเตรียมเมียตัวนี้
ขวดวันนี้
โอ้ยอันน่ะสุดโหสะโอ้รำคาญจ้ะเฮียดอกฮีแม่เราอย่างว่านะ
เดี๋ยวไปเอา
มีว่าดอกเออ เฮียดอกจิเมาะ มีจิเหมาะกาเยอะอยู่เลยนี่กี่ ไอ้ดอกจิเหมาะ
ดอกทำงูคนนะ
มันรำคาญเนาะ
แล้วก็ขวด มา มาคน
ตัวลองเนี่ยตัว จริง
เอาพริกมาเลยมา เอาน้ำใส่ทีแล้ว
กินไอ้แม่จ่อหึงกระเส้นน่ะ ไม่กี่กี่
นี่มันอยู่บ่แม่
หันอีย่างหัน
ไปดูดิ
นกแก้
ฮะ
นกแก้
ฮะ
นกแก้
ตุ๊กแก
บ่แม่นบ่แม่นตุ๊กแกเด้อหัน หันบ่แม่น
นี่อย่างวะ
บ่แม่นจระเข้บ่
แม่ยิง
บ่แม่นเด้อบ่แม่นตุ๊กแกเด้อ
หันบ่ น้ำไหล แม่บ่ยิง
เอา
ครับ แม่บ่ยิง
ยิ่งเจออะไรนะท่านผู้ชม เจออย่างล่ะ
บ่แม่นเด้อโตบังใหญ่มาเด้อเมื่อกี้นี่ซ้ำแขนพุ่นเด้อ
มันคืออะไร หมาเจอ
นี่หยัง ฮะ โตมาเด็ก
ตุ๊กแกบ่
ซ้ำแขนเลย
โอ้นี่หางมัน
หางมันใหญ่ขนาดโตมันใหญ่มัน
อาจารย์แค่นอนในกล้อง อาจารย์ไอ้ไปเดิม
เอาน้ำมาใส่เนี่ย มันลงแล้ว มันลงมาก เอาปอกกุ้งมาใส่ โอ้โหโอ้โหเอาปอกกุ้งมาใส่ก่อน เดี๋ยวที่ข้าวขาด
อย่าใส่หลายได้มันบ่มีเติมแล้วได้มันบ่มีให้เสริมแล้วได้
ไปถึงบ้านนะ
เอาปอกกุ้งมา เอาพวกขวดดีกว่า
น้ำน่าจะท่วม
โอ้ย
เส้นทาง
ความป่าเนี่ย
เราไปล้างน้ำกันถูก
พ่อเหรอ
น้ำ
มาเก็บ กองว่าหลายบ่เอาแล้ว ไม่เหลือแล้ว พอดีแล้ว เกียงอยู่ เกียงคืออย่างนี้ มา ไว้มาว่า วางไว้ว่า เก็บแล้ว ไม่เยอะ
บ่ต้องเติมน้ำแล้ว มันสิบ่มีเสริมแล้ว คือบ่ลากมาทางนี้ยายไล คือบ่ลากมาทางนี้ อันนั้นปลั๊กไฟก็ได้
ว้าว นี่นะ ได้เลย
ได้แล้วนะ บ่ต้องเติมน้ำแล้ว มันสิเละเกิน
นี่ใช่ไหม โอ้ เจ็บที่แม่ อุ้ย เจ็บเกินไปละ ว่าง ปวดเลย นี่
เพิ่นสิกั้นกลางเด้อ เอาอิฐบล็อกนะ เอาแอบเอาไว้ สิกั้นห้อง คลิปนี้ก็